บรรทัดฐานโดยทั่วไปของร้านอาหารตามสั่ง กะเพรา
เออ พื้น ๆ
อ่าพื้นๆกะเพราข้าวผัดอะไรพวกนี้นะครับผมก็เลยมาคิดว่า เมื่อจะแข่งขันให้คนกินก็ต้องดูพื้นฐานของคนกินด้วย
แต่เห็นเมนูแล้วว้าวมากเลยนะคะ
ที่เนี่ยเป็นเด็กมหาลัย
ค่ะ
ไม่ใช่เด็กมัธยม จริงๆแล้วเด็กมัธยมตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ขึ้นไปไปถึงปริญญาโทเนี่ย อาหารพื้นฐาน ถ้าเรา เรานำอาหารแบบ คล้ายๆในห้างมาขายหรือว่าในโรงแรมมาขายปนผสมผสานไปกับ
จะดึงดูดกว่า
ใช่ครับในราคาที่ห้าสิบบาทหรือหกสิบบาทเนี่ย แทนที่เราจะขายยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบเราขายห้าสิบขึ้นไปหกสิบขึ้นไป บางคนไปไปซื้ออาหารจานละสี่สิบไปยืนเป็นแถวเลย สิบคนได้สี่ร้อยแต่ถ้าเราขายห้าสิบ หกสิบขายสามคนเราก็ได้เท่าเขา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไอรดาทิพิบาลค่ะ ชื่อเล่นชื่อกติกค่ะ ทำร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ อยู่ที่อาคาร หกสิบ ปีของคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ชื่อร้านพาพริ้วตามสั่งค่ะ ก่อนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ อยู่ห้องแลบ จบเคมีมา แล้วก็ทำงานมาได้เกือบ ยี่สิบ ปีอะค่ะ แล้วก็วันหนึ่งคิดว่าอยากออกมาเลี้ยงลูกแล้ว <laughs> ก็เลยออกจากงาน ทำงานได้พอออกมาได้สักสองปี ปรากฏว่าลูกเข้าโรงเรียน ก็เริ่มคิดว่าเดี๋ยวลูกไปแล้วจะทำอะไรระหว่างที่รอลูกเลิกเรียนนะคะ ก็หวังว่าลูกจะเรียนแถวๆนี้ ก็เลยตรงนี้มีประมูลนะคะ ก็เลยประมูลเพื่อที่จะรอลูกสาว เวลาเขาเลิกเรียนกลับมาก็แบบจะได้อยู่กับเรา ระหว่างทางเราก็ทำงานของเราไป ก็เลยเปิดร้านพาพริ้วตามสั่งกับพาเพลินสเต็ก ก็เป็นชื่อลูกทั้งสองคนเลยค่ะ ทีเดียวสองร้านทุกคนก็พูดเพราะว่าทำกับข้าวไม่เป็นเลย แต่ทำไมถึงเลือกเปิดร้านทีเดียวสองร้าน คิดว่าจริงๆคิดว่ามันไม่ยาก คือถ้าเราหาคนได้ หาพ่อครัวได้ หาผู้ช่วยได้ เราซื้อกับข้าวเป็น เราช้อปปิ้งเก่ง ทุกอย่างก็น่าจะไปได้
แล้วมันเป็นอย่างนั้นไหม พอได้ร้านได้สถานที่แล้ว
มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยสักนิดนึง คือเปิดร้านเดือนเดือนครึ่งแรกอะค่ะ ไม่สามารถเปิดร้านได้ไม่มีแม่ครัว พอมีแม่ครัวแล้วเขาก็ทิ้งทิ้งกว้างๆอะค่ะ มาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็หายไปเลย ก็คือขาดทุนสี่เดือนครึ่งแรกอะค่ะ ทั้งค่าเช่าค่าเช่า
ค่าเช่าเรายังเดิน แต่ยอดขายเราไม่เดิน
ใช่ค่าเช่าเดินใช่ ก็คือการลงทุนทั้งหมดเลย รวมถึงซื้อของมาทิ้งอะค่ะ ซื้อของมาใส่ตู้เย็นทิ้งในแต่ละวันเลยอะค่ะ
อืม
หมดไปเยอะมากค่ะ
เรารู้สึก ท้อไหมหรือจะจะเริ่มถอดใจไหมหรือยังไฟต์ต่อว่ามันจะต้องทำได้
ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ ใช่ค่ะเพราะว่ามันคิดว่ามันยังพยายามไม่ถึงที่สุดหมายถึงว่า มันต้องถึงที่สุดก่อนถึงจะบอกว่าทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เลยก็โชคดีมากที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีขนาดนี้นะคะคือได้พ่อครัวดีมากค่ะก็เลยพี่เขามาช่วยแล้วพี่เขาอ่ะคือเคยทำร้านอาหารมาคือมีร้านอาหารของตัวเองเลยแล้วก็เป็นพ่อครัวร้านดังๆมาเลยสิ่งที่พี่เขาได้มาเขาก็มาสอนเราทั้งหมดเลย
ค่ะ
ผมชื่อธนพงษ์ชัยผล เป็นเชฟ ก็เป็นมาหลายที่นะครับแล้วก็ ก็เลิกไปแล้วเสร็จแล้วก็พอดีญาติ แนะนำบอกว่าให้มาช่วยร้านนี้หน่อยเพราะว่าเขาขายไม่ประสบความสำเร็จเลย สี่เดือนผ่านไปแล้วก็ได้วันละสองพัน สามพัน ก็มาดูแล้ว ครัว เล็กอะครัวในมหาลัยมันเล็กอะนะ เราก็เลยมามีวิธีการว่าเราทำยังไงให้มันขายของได้เร็วขึ้นหน้าร้านให้เร็วขึ้น เตามีอยู่สามเตาทำยังไง ถ้าเรามีลูกน้องอีกคนนึงยืน คู่แล้วเราเปิดได้สองเตาทำเองได้สองเตาเลย และอีกเตาหนึ่งให้ลูกน้องทอดไข่หรือว่าจะทำอะไรที่ไม่ฉุนเพราะไอ้ที่อยู่กับเราเรามีฮูดดูดควันดูดอะไรไหมฮะ เดี๋ยวจะช่วยได้ ก็เลยมาถึงปั๊บก็มาดูว่า เมนูในร้านเนี่ยมัน บรรทัดฐานโดยทั่วไปของร้านอาหารตามสั่ง กะเพรา
พื้นพื้น
เออพื้นๆกะเพราข้าวผัดอะไรพวกนี้นะครับผมก็เลยมาคิดว่า เมื่อจะแข่งขันให้คนกินก็ต้องดูพื้นฐานของคนกินด้วยนี้เราก็ต้องมาประยุกต์ว่าหมู หมูสามชั้นอย่างแค่หมูสามชั้นอย่างเดียวเนี่ยมาทำอะไรได้บ้าง เราสามารถจะมาทำเมนูได้ หลากหลายอย่างเช่นง่ายๆเลย เอาหมูสามชั้นมาทำเป็นหมูหวานเป็นหมู หมูฮ้องหมูฮ้องนี่คือหมูทางใต้ นะครับเป็นหมูคล้ายๆหมูซีอิ๊วเราก็ทำขึ้นหม้อไว้ หมูเราก็ มาต้มแต่เราจะไม่ทำเป็นหมูกรอบหมูกรอบใช้เวลานานเรามาต้มต้มเสร็จปั๊บแล้วก็คลุกแป้ง ปรุงรสชาติทำเป็นหมูกรอบขึ้นมาด่วน หมูกรอบตัวนั้นเราสามารถจะไปทำเป็นหมูทอดน้ำปลา ทำเป็นหมูซีอิ๊วญี่ปุ่น เราตีน้ำญี่ปุ่นขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ราด หมูตัวนั้นเราไปทำเป็นหมูผัดพริกเผา หมูผัดพริกเกลือเฉพาะหมูอย่างเดียวก็เป็นสิบสิบรายการแล้วใช่ไหมแล้วเด็กเนี่ย ชอบกินมากแบบอาหารจานด่วนโดยที่ว่า เด็กมหาลัยส่วนมากแล้วไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือจะเป็นที่ไหนหรือธรรมศาสตร์ก็ตามชอบกินหมูกรอบ อะไรก็หมูกรอบ และเด็กที่นี่นะครับลุงครับ ไม่มันนะครับจบที่นี่ผัดน้ำ ผงชูรสก็ไม่ใช้ เพราะเชื่อได้เลยครับในใน ซอสปรุงรส ในน้ำมันหอยนั่นเรามีชูรสมาเยอะแยะหมดแล้ว ชูรสเราไม่ต้องใส่เลยนะครับเราก็มาปรับแต่งโดยการใช้ ซอสกลาง สมัยก่อนเขาเรียก เอ็ก โอ เราไม่ต้องใช้ เอ็ก โอ เราก็ซอสกลางเนี่ยไปซื้อน้ำมันหอยมา เราก็มีสัดส่วนในการผสม
เป็นเบสในการให้รสชาติ
ใช่ครับใช้ใช้มันเป็นสูตรของแต่ละร้านนะนะ แต่โดยเมนเลยอ่ะไม่ยาก ซื้อซอส น้ำมันหอยมากระปุกหนึ่งป๋องใหญ่ ตามด้วยฝาเขียวหนึ่งขวดตามด้วยเมกกี้ตามด้วยผง รสดีตามด้วยน้ำตาลทรายผสมกัน เป็นเมนกลาง สมมติถ้ากุ๊กไม่อยู่ ลูกน้องกุ๊กหรือเจ้าของร้าน ก็ตักมาหนึ่งกระบวยลงไปผัดโดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ใครทำก็อร่อยเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
รสชาติเดียวกับที่จะทำ
ครับ แม้แต่กับคนที่จะเข้ามากินเดินเข้ามาทำเองก็อร่อยเหมือนกับเมื่อวานที่กิน เหมือนกันหมดแต่ปัญหามันคือ การใช้ไฟ กุ๊กแต่ละคนเนี่ยต้องเก่ง ถ้าจะเอาความเร็วเลยนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าไปอาหารตามสั่งโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะไม่ลวกเขาก็จะหยิบมาจากตู้เย็นหมูสดมาผัด ของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย ซึ่งซึ่งมันอาจจะผิดผิดกับ ตามที่สาธารณสุขสั่งไว้ว่าห้ามไปลวกก่อนอะไรก่อนแต่เราไม่ได้ลวกเยอะเราลวกไว้ทีละห้า portion ห้าที่หกที่พอหมดปั๊บเราก็ลวกใหม่ มันทำให้เร็วมันเป็นไม่ได้หรอกครับที่ว่า เด็กมายืน เด็กมีเวลาก่อนก่อนจะขึ้นเรียน สิบเอ็ดโมง มาแล้วอาจจะโทรศัพท์มามาสั่งก่อน ทั้งหมดยี่สิบจานน่ะยืนอยู่ข้างหน้าร้านเนี่ย ไม่มีทางทันหรอกครับ เราก็ต้องคิดว่า ทำยังไงให้ร้านอย่างเราเนี่ย ขึ้นมา หน้าร้านมาถึงปั๊บอ่ะหนูไม่เอาแล้วหนูเอานี่เลยหนูเอานี่เลย นั่นก็คือแกงเขียวหวานต้องทำไว้ ข้าว หน้าไก่ราชวงศ์เราก็ทำเป็นหม้อไว้
สามารถเป็นแบบ
ใช่ครับ
เมนูเร็ว
ใช่ครับเจ้าของเจ้าของร้านก็จะบอก อย่ารอนะผัดไทยนานมาก อาหารที่นานที่สุดคือผัดไทยครับ กว่าจะสุก กว่าจะสุกแต่วิธีการผัดไทยให้เร็วเราลวกเราผัดเส้นไว้ก่อน เหมือนกับริมถนนทั่วไปอ่ะก็จะผัดเส้นไว้เป็นกระป๋องเลย เราเราเราไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราทำไว้สัก ทำไว้สี่ห้าที่เราถึงปั๊บเราก็ลงคลุกเลย คลุกขอให้มันความร้อนถึง กุ้งเกิ้งสุกก็ใช้ได้
ตอนนี้มันมีเป็นกี่เมนูละ
สักร้อยนะครับ ครับโดยเฉพาะที่เห็นข้างหน้านั้นยังไม่ไม่หมดสีขาวนั่นน่ะที่เห็นน่ะนั่นก็ห้าสิบอย่างแล้ว และที่ต้องเขียนป้ายไว้ต่างหากอีก
ค่ะ
แล้วเมนูที่มันอยู่ในหัวเราที่เมื่อวานเขียนป้ายไว้แล้วเราต้องลบทิ้งต้องเอานี่ขึ้นมาอีกมาแทนเปลี่ยนวนเวียนไป
แนะนำในแต่ละวันด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
น้องสามารถที่จะได้พบเมนูใหม่ๆได้
ใช่ครับเอาอย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างว่า แหนมที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ย
ค่ะ
พรุ่งนี้เห็นแหนมเยอะปั๊บเนี่ยร้านอาหารทำเลยขึ้นป้ายเลยแนะนำเลย
แนะนำ
ครับข้าวยำแหนม ยำแหนมข้าวทอดข้าวทอดก็ทำง่ายๆอ่ะ เปลี่ยนพอพรุ่งนี้ปั๊บเราดูโหตับเราเยอะนี่ เราลบเราลบแหนมออกซะพรุ่งนี้ขายตับกระเทียมตับผัดกะเพรา
ไปในตัว
ใช่ฮะมันต้องดันของออกจากตู้ตู้เย็น
ช่วยมันดี
นี่เป็นเรื่องของของของร้านค้าต้องทำนะอาหารของเรามันดูเหมือนพิเศษกว่ามันเต็มจานกว่า แล้วเครื่องปรุงมันเยอะกว่า อย่าง อย่างเดินเด็กเดินมาถึงปั๊บเนี่ยเห็นหมูทงคัตสึเนี่ย เด็กที่นี่ก็จะแปลกอย่างแทนที่จะกินหมูทงคัตสึราดซอสไปเลยแม่หนูเอาไปผัดกะเพราได้ไหมลุงราคามันถึงสูงขึ้น นะครับ ปรับ อันนี้เข้ามาประยุกต์อันนี้เข้ามารสชาติมันก็ใหญ่ขึ้น
ตามที่เราโชว์
ใช่ครับ
ประยุกต์ไปอีก
หนึ่งมันต้องอยู่ที่เจ้าของร้านด้วย คนขายหน้าร้านด้วย เอาอันนี้อีกไหมเอาอันนี้อีกไหม พี่เอาไปทำไอ้นี่ให้ได้นะจบเลย เด็กก็เออได้เหรอพี่ไปทำผัดพริกเกลือให้ไหมหนูอยากกินหมูนี่ไหมเอาคือพี่เอาครึ่งเดียวแต่พี่ไปผัดนี่ทำเป็นข้าวสองใจขึ้นมา บางทีก็อยากกินกะเพราแต่อีกใจนึงก็อยากกิน ผัดพริกเกลือ ก็เรียกข้าวสองใจในจานหนึ่งมันถึงราคามันไม่ใช่สี่สิบห้าสิบบาทมันถึงอาจจะเป็นหกสิบก็ได้เพราะมันทำได้สองจานแต่คุณไม่ต้องไปกินถึงสองจานจานละห้าสิบห้าสิบหนึ่งร้อยไม่ใช่แต่นี่กินในจานเดียวหกสิบบาท ต้องชั่งน้ำหนักของ อย่างสมมุติ
ต้องต้องตวง
ต้องตวงครับต้องชั่งน้ำหนักของตาชั่งขาดไม่ได้
ค่ะแต่ละเมนูใช่ไหม
อย่าง ครับอย่างอันเนี้ยสมมติว่าจานเนี้ยใช้หมูขีดครึ่งมาใส่เลย ปุ๊บเข้าฟิตไว้สปาเกตตี้มาปั๊บก็ต้องตวงเลยใช้เท่าไหร่ต่อต่อหนึ่งจานปุ๊บก็ จะไม่มีไม่มีการที่ว่า ของขาดของเกินเพราะมันชั่งน้ำหนักหมด เราหยิบมาจากตู้แล้วจะดูด้วยว่าวันเนี้ยปั๊บดูรู้เลยสปาเกตตี้เหลือสองถุง ต้มเลยนะต้มปั๊บก็จะต้มตอนเย็นก็จะต้มสปาเกตตี้ขึ้นมาต้มมักกะโรนีขึ้นมา ทำหมูขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเช้าขึ้นมาเจ้าของร้านจะรู้แล้ว ว่าอ๋อพรุ่งนี้ซื้อหมูแค่โลครึ่งพรุ่งนี้ซื้อหมูแค่ห้าโลอะไรเงี้ยซื้อไก่เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยครับ แต่ โดยโดยสภาพของของของ ร้านอาหารโดยทั่วไปแล้วกับสภาพร้านอาหารกับในมหาลัยเนี่ยมันแตกต่างตรงที่ว่า ในมหาลัยเนี่ย เด็กจะชอบเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เบื่อ เดินมาปั๊บเพราะฉะนั้น หน้าร้านมันต้องมีอะไร เปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆมันก็เหมือนกับวัตถุดิบก็ต้องเปลี่ยนไปอาหารจะต้องเปลี่ยนไป แล้วก็เวียนกลับมาเหมือนเดิม เคยมีเขียวหวานเมื่อเดือนที่แล้วขายดีมากหยุดละ ทำมัสมั่นขึ้นมาแทน ให้มัสมั่นขึ้นมาแทนปั๊บเขียวหวานจะหายไปเด็กจะทำเขียวหวานไม่มีแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าจะขายต่อ มัสมั่นขึ้นมาแทนก่อนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับก็เวียนอยู่อย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งเราต้องประยุกต์ กุ๊กอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า คนที่เป็นกุ๊กอะต้องสอนด้วยต้องสอนคนข้างๆสอนหน้าเขียงสอนคนขึ้นของสอนแม้กระทั่งเจ้าของต้องบอกเจ้าของต้องต้องทำเป็นคนที่เป็นกุ๊กที่ถูกต้องนะฮะเจ้าของต้องรู้สมมุติถ้ากุ๊กเป็นอะไรไปหรือว่า กุ๊กหายไปโดยที่ไม่บอกกุ๊กไม่พอใจหรือกุ๊กลาออกนี่เป็นเรื่องของกุ๊กเลยธรรมชาติของกุ๊กเลยไม่พอใจก็เดินออก เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านใครที่เป็นเจ้าของร้านจงจงใช้คำนี้เลยครับบอกพี่หน่อยว่าน้องทำยังไง ฉันขอยืนดูหน่อยว่าคุณทำยังไงเจ้าของร้านต้องจำให้แม่นอ๋อ หมูเกาหลีร้านเราขายดีอ๋อเขาใส่แบบนี้ใส่อันนี้คนนี้เจ้าของร้านต้องจดต้องจดหมด ถ้ากุ๊กคนนี้ออกไปฉันจำได้ กุ๊กคนใหม่เข้ามาทำแบบพี่นะเพราะกุ๊กคนเก่าทำไว้ลูกค้าติดแบบนี้ในน้องลองทำถ้าน้องทำของน้องอร่อยกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่อร่อยเอาของพี่เจ้าของร้านจะต้องมีลิสต์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของร้านที่ดีกับกุ๊กที่ดีต้องแมทกัน ตอนนี้เห็นเห็นเจ้าของร้านบอกว่าหลักหมื่น จากที่สองพันสามพัน หลักหมื่นแปดพันเก้าพันหลักหมื่นหมื่นนะ ประมาณนั้นแปดพันมั่งเก้าพันมั่งหมื่นนึงมั่งก็แล้วแต่ แล้วแต่เขาบางที นอกจากวันที่ วันที่นักเรียนไม่ได้ลงเรียนออนไลน์เงี้ยก็จะน้อยหน่อย แต่ก็ ดีกว่าเก่า แต่โดยรวมแล้วเนี่ย หน้าร้านสำคัญ มันเป็นเป็นศาสตร์ด้วยนะ ศาสตร์ของ ความเชื่อเรื่อง ฮวงจุ้ยเรื่องอะไรต่างๆนะต้องนำมาใช้เชื่อนะผมเชื่อเรื่องนี้นะ ป้ายต้องเด่นชัด ราคาต้องเด่นชัดจะได้ไม่ทะเลาะกับเขา บางทีเด็กเอาไปแล้วปั๊บโอ้พี่ อะไรเนี่ยห้าสิบเหรออ้าวราคามีบอกอย่างเงี้ย ทุกอย่างอ่ะต้องต้องเป๊ะเลยเรื่องราคาเรื่องตัวเลข เรื่องอาหาร เรื่องหน้าร้านดูชัดเจน โดยเฉพาะ ร้านที่ ไปอยู่ริมสุด คุณจะต้องทำยังไงให้เขามา หนึ่ง ไฟ ใช้ไฟล่อเขามาดวงไฟดวงอะไรหลายๆอย่าง แต่โดยรวมแล้วผมว่า คนกินอ่ะกลายเป็นขาประจำไปแล้วด้วย
น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ ถ้ารวมนับนับจากขาดทุนไปสี่เดือน และพี่นุมาลงให้เข้าเดือนที่สามค่ะ ก็ หกถึงเจ็ด เดือน
คืออายุของกิจการนี้คือประมาณ หกเจ็ด เดือน
ค่ะ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาในช่วง สาม เดือนมานี้คือ
รายได้หนึ่ง แล้วก็คิดว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเยอะ
skill ของแม่ค้าจากที่ทำไม่เป็นเลยเมื่อกี้วิ่งไปทำจัดแป๊บเดียวได้กี่เมนู
ใช่ ใช่ สามจานค่ะ เป็นเป็นกับข้าวเลยค่ะ กับข้าวสามจาน
อืม
คิดว่าน่าจะทำร้านตามสั่งได้ได้แล้ว
อืม
ค่ะ แต่ก็ยังไม่ที่สุดค่ะ พี่นุบอกว่าจริงๆ main course หน้าร้านสำคัญกว่า ควรจะไปฝึกขึ้นตรงนั้นให้ได้อีก ทุกอย่างคือการเรียนรู้ยังยังมั่นใจว่าเรียนได้ค่ะ ชั่วโมงขายอะค่ะ จะมีแค่เช้าหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กลางวันหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราทำยอดยอดชามออกไปได้เยอะอะมันก็คือรายได้ มันก็ควรจะมีอาหารหน้าร้านที่ดักน้องๆให้ทานเลยค่ะ มันก็เลยเกิดเมนูหน้าร้านขึ้นมา ที่ตอนนี้น้องทานเลยจะเป็นข้าวคลุกกะปิ
ค่ะ
ก๋วยจั๊บ แกงเขียวหวานมาแรงมาก แกงเขียวหวานเนี่ยใส่ยอดมะพร้าวกับลูกชิ้นปลากาย คือเรายังยังขายความความแพงอะค่ะ คือถ้าถ้าเป็นเขียวหวานไก่หรืออะไรเงี้ยเราคิดว่าน้องน่าน่าจะน่าจะเบื่อแล้ว เพราะว่ามีขายทุกร้านอะไรเงี้ยค่ะ อืมก็ยังยังยึดความคิดเดิมว่าอาหารที่ออกมาควรจะแปลกและแตกต่าง แตกต่างจากที่มีอยู่ค่ะ
ก็แอบเห็นฝรั่งคนต่างชาติเขาก็มาทานด้วย นอกจากลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำที่เป็นนักศึกษาที่นี่แล้ว คนข้างนอกเข้ามาใช้บริการมากน้อยยังไงบ้าง
ฝรั่งเข้ามาเยอะค่ะ แล้วฝรั่งเนี่ยจะติด หมายถึงว่าถ้าเขาได้ทานครั้งแรก เขาก็จะมาเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นอะไรของเขาค่ะ ถึงขั้นแบบสนิทว่าตอนกลับบ้านนะคะโบกมือลามาลาแล้วก็ขอบคุณหน้าร้านคือน่ารักมาก แล้วแต่ตอนแรกๆอ่ะน่าสงสารมากเพราะเราทำกับข้าวไม่เก่งเพิ่งทำกับข้าวได้สองอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็โดนผัดไทยฝีมือคนไทยไป ซึ่งอาจจะไปจำผิดๆว่าเป็นสูตรอย่างเงี้ย จริงๆเราไม่ใช่ <laughs> ก็เลยบอกว่าอยากจะให้กลับมาทานใหม่ ถ้ามีโอกาสกลับมาเที่ยวกลับมาทานใหม่ ตอนนี้ผัดเก่งขึ้นเยอะแล้ว <laughs> เพราะตอนนี้เริ่มเริ่มมาทำครัวจริงจัง ก็ยังอยากทำเป็นออนไลน์เป็นอะไรเงี้ยค่ะ
หมายความว่าแพลน ก็อยากทำควบคู่ด้วยเหมือนกัน
เปิดไปแล้วแต่ว่ายังยังสู้ไม่สุด เพราะว่าเริ่มร้านเริ่มอยู่ตัวค่ะ คือทีละอย่างร้านเริ่มอยู่ตัวแล้ว รับทำข้าวกล่องลูกค้าก็เริ่มติดแล้ว แล้วก็อยากทำออนไลน์ต่อ ออนไลน์ก็เปิดไปแล้ว ก็คงทำจริงจังอะค่ะ
อืม กิจการนี้มันจะเป็นไปยังไงต่อไปในอนาคต หรือเรามองยังไงบ้าง
อันเนี้ยลุงนุบอกว่าอยากเก็บร้านไว้ให้หลาน คือทำจนหลานโตเลยอะค่ะ แล้วก็ควรจะขยายให้มากกว่านี้ เพราะว่าการที่เรารอเด็กปิดเทอมแล้วเราไม่มีรายได้อะมันมันไม่ดีไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ควรจะมีร้านที่เราเปิดได้ทั้งปีอีกสักร้านหนึ่งเพื่อที่จะพยุง ร้านค่าใช้จ่ายไว้อะค่ะ ก็มองถึงขั้นนั้น
อืม
ควรจะมีร้านที่สามใช่รวมถึงเปิดตัวเองให้มากขึ้น ออกบูธขายออนไลน์ รับทำข้าวกล่องจริงจังในช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้มันมีรายได้เข้ามาในแต่ละเดือนทุกเดือน